สวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม ตอนนี้ก็ได้ถอยเข้าแผงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าเมษายนนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันครับผมว่าผมจะได้เข้ามา นอนอยู่ที่แผงกี่คืนครับก็ของเยอะอยู่ครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าตู้เลยครับผมว่า ใส่ของไปแล้วตู้จะเอาเอาอุณหภูมิลงได้ได้ไวไหมถ้าลงได้ไวก็น่าจะได้ออก อ่ารถทีมงานอีกคันหนึ่งครับวอลโว่ที่อยู่ตรงนู้นก็ ขยับไปเสียบไฟนะครับอุณหภูมิยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ออกครับผม แต่อย่างพวกของอีกเจ้าหนึ่งนี่ตู้ของ ไอ ซี เอ็ม ซี นี่ก็ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นตู้ใหม่อุณหภูมิลงดีครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามา ลุ้นไปเป็นเพื่อนกันครับผมว่าทุเรียน เดือนเมษาราคาใหม่ จะได้อยู่กี่วันครับผม ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับผมที่ได้เข้ามาขึ้นตู้ครับ ก็ กำลังจะเต็มครับผม ปิด ตู้รอบที่สองขึ้นประมาณห้าร้อยกล่องครับก็ เขาต้องรีบไล่รถครับเพราะว่า ของเยอะครับ ที่ที่อยู่นี่เต็มหมดนะครับเนี่ยครับ เนี่ยรอขึ้นครับผม รอขึ้นชุดที่เหลือนะครับตู้ที่จอดอยู่ ก็เดี๋ยวของชุดใหม่ที่เข้าเมื่อคืนนี้ก็อีกประมาณ สองสาม ตู้ครับ เพราะเขาน่าจะไล่รถออกวันนี้นะครับผมของผมเนี่ยผมคิดว่าเย็นนี้ผมน่าจะได้ออกนะครับ เขาน่าจะปล่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันก็ได้แช่อุณหภูมิมันก็ลงมาในระดับหนึ่งแล้วครับ ก็เดี๋ยว มารอลุ้นกันครับผมว่าเย็นนี้ผมจะได้ออกเดินทางไหมครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้ตรวจตู้เป็นที่เรียบร้อยครับเกษตรกำลังมาครับ ขึ้นส่วนที่เหลือครับผมอีกเก้าสิบกล่อง ครับ นี่เหลือแค่นี้ครับผม เต็มตู้แล้วครับ ออกฟินวันนี้ แต่ว่าอุณหภูมิ ยังไม่ได้ครับไม่รู้ว่าลูกค้าจะให้ออกดึกๆคืนนี้หรือเปล่า ถ้าออกดึกๆก็อย่างน้อยขอออกสักประมาณเที่ยงคืนครับ ผมก็จะได้ไปถึงนู่นประมาณเที่ยงคืนเหมือนกัน ก็รถน่าจะติดด้วยครับพรุ่งนี้ ครับผม เพราะเหลืออีกประมาณแค่เก้าสิบกล่องก็เต็มตู้แล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผมว่าคืนนี้ผมจะได้ออกไหมครับ ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับวันนี้ก็แผงได้ปล่อยแต่เช้าครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าครับผม วันนี้ก็อากาศ ชุ่มชื้นครับอ่าฝนตกแต่เช้าเลยครับผมอ่า ก็ดีหน่อยครับ อ่าออกเดินทางตอนกลางวันก็ รถก็จะไม่ร้อนครับผมพรุ่งนี้ผมก็ไปทานข้ามพอดีก็ ไปเสียบไฟรอ ช่วงบ่ายๆแล้วครับผมไปถึงนู่นก็ ตีเผื่อแบบว่ารถติดรถอะไรด้วยก็น่าจะไม่เกินแปดโมงเช้าครับ หรือเก้าโมงครับประมาณนี้นะ เพราะตอนนี้ก็ ออกเดินทางมาได้สักประมาณสิบ สิบโลได้ครับ เพิ่งออกจากแผงมา ก็เป็นราคาเที่ยวใหม่ครับ เที่ยวนี้ ถือว่าราคาสมเหตุสมผลครับ คิดว่าเดือนหน้านี่ราคาน่าจะขึ้นอีกเยอะเลย เพราะว่าตอนนี้แย่งรถกันครับ ต่างคนก็ต่างหารถให้ไปขึ้นตู้ให้ครับ ราคาก็เลยดีก็เป็นผลพลอยได้ครับ รถเท่าแก่น้อยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางไปสักพักหนึ่งแล้วสักประมาณเก้าโมงก็ค่อยแวะหากินข้าวแล้วก็ออกเดินทางต่อครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงพระนครศรีอยุธยาแล้วครับผมก็รถก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมาวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ก็ยังเสียเงินอยู่ครับ หลังเที่ยงคืนวันนี้ครับถึงจะได้วิ่งฟรี อันนี้ก็อาจจะเป็นเส้นทางเดิมๆครับ ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆอาจจะเบื่อก็อย่าว่ากันนะครับผม ผมก็วิ่งงานหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ คือผมไม่ไปวิ่งงานที่อื่นนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้ เส้นทางที่ผมลงในคลิปไปมันก็จะซ้ำๆวนไปวนมาครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นอ่าเอาไว้ให้ผมดูนะครับ ผมคือกับผมว่าเก็บไว้ดูด้วยไงว่าจุดเริ่มต้นของอ่าทีมงานเท่าแก่น้อยนะครับ ว่าเริ่มต้นมายังไง ผมก็จะได้ให้เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับ ผมว่าเออว่าเราทำรถของเท่าแก่น้อยนะครับ แล้วแล้วค่างวดผ่อนประมาณนี้เออมันเป็นยังไงมันมันไปรอดไหมอ่าผมก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเห็นการเติบโตของอ่าทีมงานสาย Profia นะครับว่าเป็นยังไง ก็อย่าอย่าเบื่ออย่าบ่นกันเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะก็คลิปผมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ วิ่งวนไปวนมาครับ ซ้ำๆแต่ว่ามันก็แฝงไปด้วยความรู้สึกดีๆครับ ข้างในนั้นมีพี่ๆเพื่อนๆคอยเป็นกำลังใจให้ก็ บางครั้งบางทีมันก็มีเหนื่อยมีท้อบ้างครับ แต่เราก็สู้ครับผม สู้ไปพร้อมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนี่ครับ ที่เข้ามาดูคลิปในแต่ละคลิปนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานเท่าแก่น้อยได้เยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ ก็ต้องข้ามพรุ่งนี้แหละครับผมสายๆหน่อย แต่ผมจะไปให้ถึงก่อนแปดโมงเช้าเพื่อไปเสียบปลั๊กครับ แล้วก็รอข้ามตอนประมาณบ่ายๆครับผมเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมจะจอดหากินข้าวก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อครับผม ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเขต จังหวัดพิจิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็รถก็มีปะปายครับก็ ไม่ถึงขั้นกับว่าติด ก็ยังวิ่งใช้ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้สบายๆครับ ถ้าผมออกพรุ่งนี้ โอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพเลยครับว่า น่าจะติดแน่นอนแต่อาจจะไม่เท่ากับ ทางเส้นสายอีสานครับผมเพราะว่าสายเหนือนี่ก็ รถไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าเป็นสายอีสานบ้านเรานี่ก็ ที่ดูตามข่าวก็เขาช่องตะโกนี่ก็ติดกันน่าดูเลยครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับที่เดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาล ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ นี่เราก็ น่าจะไปถึง อุตรดิตถ์ น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ประมาณอ่า สี่โมง ผมก็ถึงพิจิตรแล้วครับผม เพราะว่าผมต้องรีบไปเพราะว่าตู้ผมมันไม่ค่อยลงครับอุณหภูมิไม่ลง กะว่าเดี๋ยวไปเสียบไฟแล้วก็ ตอนข้ามพรุ่งนี้ตู้มันจะได้ลงครับไม่งั้นเดี๋ยวรถเราไม่ยอมรับตู้ให้อีกครับผมเพราะว่าอุณหภูมิไม่ชน อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเพราะอากาศมันร้อนครับ มันก็เลยทำให้อุณหภูมิ ในตู้ไม่ค่อยลงครับ ก็ต้องลุ้นคืนนี้ครับผมว่าจะลงได้ถึงสามองศาไหมถ้าลงได้สามองศาก็โอเคครับผม ครับผมแล้วก็ออกเดินทางต่อกันไปเพื่อนกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง เขาขาดแล้วครับ อีกประมาณยี่สิบโลก็ ถึงอุตรดิตถ์ครับผม ก็เวลา ใกล้เคียงครับกับที่ ผมคำนวณไว้ อาจจะช้ากว่านิดหน่อยครับผม ก็ผมน่าจะไปหา อะไรกินก็แถว สามแยกไฟแดงเด่นชัยนี่แหละครับผม เพราะตรงนั้นก็มีเวิ้งมี ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยครับ ครับผมเดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเขาพึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม กำลังไต่ขึ้นเขาครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผมก็ เดินขึ้นเกียร์สามครับ ก็ไม่อยากให้ ความร้อนมันขึ้นมากครับก็ ประมาณ เกียร์สามก็พอแล้ว ถ้าเกียร์สี่ก็ขึ้นได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เยอะ แต่นี้ก็ไม่อยากไปฝืนรถครับผม เดี๋ยวคลัตช์มันจะหมดเร็วครับ แต่ถ้าเราขึ้น รอบสูง บ่อยๆ เราก็ไปตามรอบตามกำลังเครื่องดีกว่า มันก็จะ ถนอม แผ่นคลัตช์ได้เยอะครับผม ไอ้ก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมขึ้นนั่นผมลองดูครับ ว่าลองกำลังรถดู ว่าเออเรามันขึ้นได้ไหมอะไรอย่างงี้ครับผม แต่ถ้าเราวิ่งประจำประจำเราก็ไม่ควรทำครับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นรอบสูงบ่อยๆอะกำลังรถมันอาจจะไหวครับ แต่คลัตช์กับหวีเนี่ยมันจะก็จะแย่ครับผม ถ้าเราขึ้นรอบสูงบ่อยๆเนี่ย โอกาสที่สปริงคลัตช์ พวก จานกดอะไรพวกนี้มันก็จะพังเร็วครับ เราก็ไปตามรอบเรื่อยๆครับ แต่อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอ่า นี่ก็ กำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ จะได้เกือบครึ่งครึ่งทางของเขาพึงแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็แถวๆหน้ามอพะเยาแหละครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง หน้ามอพะเยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลืออีก ร้อยกว่าโลครับผม ก็ถึงจุดหมายปลายทางครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยวไปทางสี่แยกไฟแดงตรงดอกคำใต้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะอยู่ประมาณ ร้อยแปดสิบโลเนี่ยครับ จากตรงสี่แยกดอกคำที่ว่าจะเลี้ยวไปดอกคำใต้นะ ก็น่าจะถึงสักประมาณ ตีห้าแหละครับ แต่ผมว่าผมจะจอดชั่วโมงนึงก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า เมื่อยแล้วครับ ว่าหัวมันไม่นิ่มครับ ก็ทำให้เราเลย ล้าไวแต่ไม่ง่วงนะครับ แต่ว่าเมื่อยปวดหลังครับ นั่งนานๆก็จะประมาณนี้ครับ ขับรถ ผมก็จะนอนยืดหลังสักประมาณชั่วโมงนึงหรือครึ่งชั่วโมงครับ ไม่อยากจอดนานครับ อยากไปให้ถึงจุดหมายปลายทางไวๆครับผม เราก็จะได้มีเวลานอนพัก พรุ่งนี้เช้าก็ เอาตู้ข้าม กว่าจะเสร็จงานก็ น่าจะมีสองสามทุ่มนะครับ ขนาดวันนี้ก็กว่าจะเสร็จงานกันรถที่ข้ามวันนี้ จะมีสองสามทุ่มเลยครับ เพราะรถมันเยอะแล้วครับ กว่าจะข้ามได้กว่าจะอะไรโอ้ต่อคิวกัน หมดวันครับผม ครับผมแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เอารถมาเข้าช่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ช่วงเช้าก็รถเยอะพอสมควรครับ แต่ถ้าเกิดชิปปิ้งผมเขาเรียกมาขึ้นช่างห้าคันแล้วก็ทำเอกสารปล่อยเลย ก็อาจจะได้ข้ามเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้รอรถที่กำลังจะมาอีกเจ็ดคันนี่ผมว่านู่นเลยครับ เย็นก็ยังไม่ได้ข้ามนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็วิ่งมาก็แป๊บลมแตกครับผม โอ้ย เลยไม่ได้ถ่ายคลิปช่วงวิ่งวิ่งมาเมื่อคืนนี้แล้วช่วงที่ว่าซ่อมรถอยู่ รีบมาครับ เหลืออีกประมาณห้าสิบโลเองครับ ก็จะถึงลานเสียบไฟแล้วครับ แป๊บลมมาแตกก็ก่อนว่าวิ่งมาอยู่ดีๆ เอ๊ะทำไมลมผมมันหาย ปกติวิ่งมามันก็ไม่มีปัญหาเลยครับ พอลงไปเช็คดูว่าหัวหัวหัวลมที่ที่ที่ว่าเขาเป็นตัวขันนะที่ว่าบานไว้มันขาด ลมก็เลยออก ผมก็เลยใช้น็อตยัดแล้วก็พลาเทปพันไว้ ให้ลมมันออกอะแต่ว่าไม่ให้มันออกเต็มที่อะพอให้มันมีลมเลี้ยงเลี้ยงคาร์ดได้ครับผมก็ขับมาเมื่อเช้านี้ก็ยืมเครื่องมือที่ร้านเสียบไฟครับผม มาทำก็อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ว่าบรรยากาศช่วงจะเที่ยงเที่ยงครับผม วันนี้แต่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่ผมวิ่งมาก็รู้สึกว่ารถจะน้อยอยู่นะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะแต่ถ้าอยู่ที่แผงเนี่ยเพียบครับผม แต่ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม ว่าวันนี้ผมจะข้ามเสร็จคืนตู้ตัดหางกันประมาณกี่โมง เพราะเมื่อวานนี้เขากว่าจะได้ส่งหางกันเกือบสามทุ่มครับเมื่อวานนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งลาวอีกรอบหนึ่งเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ามารอในลานจอดแล้วครับ รถบริษัทมาแล้วครับผมแต่รถร่วมของที่เป็นรถเรายังไม่มาเลยครับ เราได้ปั่นไฟรออีกแล้ว รอบที่แล้วก็ถูกรถร่วมครับ มารอบนี้ก็รถร่วมอีกสงสัยเที่ยวนี้ก็ไม่น่าจะพลาดครับ ตู้ผักกลับแน่นอน เพราะว่ารถร่วมส่วนใหญ่เขาจะไม่ตีเปล่าครับ เขาจะต้องเอาของกลับมา มีแววที่จะได้ตู้ผักกลับครับผม นี่ครับกับบรรยากาศนี้ก็เต็มไปด้วยฝุ่นแล้วครับผม ขี่ฝุ่นหนาเตอะครับก็เดี๋ยวรอรถร่วมมาตัดหางอีกหน่อยครับผม โอ้ยเสียเวลาเลยครับ ปั่นไฟมาทั้งนานในตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงกว่าแล้วครับ ปั่นรอแล้วรออีกรอบนี้หมดน้ำมันเยอะครับร้อยร้อยกว่าลิตรครับผมน้ำมันเครื่องปั่นไฟ ครับผมเดี๋ยวเรารอรถร่วมมา ตัดหางก่อนครับผม ครับผมตอนนี้ก็ รถราวก็ได้มา ต่อหางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่อง Profia สายบันเทิงแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ